นิติบัญญัติทางด้านสภาดำเนินเรื่องต่อไปดีกว่านะครับในการสรรหานายกรัฐมนตรีคนต่อไป ในงานในการแปลง คำพิพากษาว่าตรงไหนเป็นอย่างไรนะครับผมเองผม ไม่ทราบเลยครับผมไม่ทราบจริงว่านี่อย่างที่ผมบอกครับต้องเป็นเรื่องของกฎหมายนะครับของฝ่ายเพื่อไทยก็คงไปดูตรงนั้นต่อไป นะครับ โอ้อย่าไปไกลขนาดนั้นเลยครับไปทีละสเต็ปดีกว่าครับไปเป็นขั้นเป็นตอนดีกว่านะครับ ไม่ ที่จะบอกว่าเรื่องของผลออกมาเป็นอย่างนี้ผมไว้ใจคนนั้นคนนี้ ไม่ใช่หรอกครับผมว่าทุกคนก็มีความหวังดีด้วยกันนะครับผมว่าทุกคนมีความหวังดีกับประเทศชาติดีกว่านะครับแต่จะทำกันอย่างไรจะดำเนินการอย่างไรมีแผนการบริหารจัดการประเทศอย่างไร ก็เป็นเรื่องของแต่ละคนไปมีวิธีการทำงานแต่ผมก็ขอยืนยันตรงนี้